สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลอุ่นเครื่องในระดับสโมสรนะฮะวันนี้น้าแมวพาไปที่ ลีกของสาธารณรัฐเช็กนะครับ เตะกัน สี่โมงเย็นบ้านเราในวันนี้นะครับ เอ็ม เอฟ เค คาวีน่าครับพบกับบานิกออสตราวานะฮะภาพรวมๆบานิกออสตราวา ได้เปรียบนะฮะต้องบุกมาเข้าวินให้ได้นะครับเพื่อที่จะซัดแฮนดิแคปนะครับ ซึ่งทั้งคู่เป็นทีมในลีกสูงสุดของสาธารณรัฐเช็ก เอ็ม เอฟ เค คาวีน่าฮะอยู่อันดับ สิบสาม ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สิบเอ็ด ยิงไป ยี่สิบ เสีย สามสิบ นะฮะซึ่งจุดเด่นของพวกเขานะฮะก็คือก่อนปิดฤดูกาลก่อนที่โควิดจะเข้ามานะฮะเล่นดีเป็นพิเศษแล้วฮะเก็บ สิบ แต้มจาก สี่ เกมนะฮะชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้เลยครับยิงได้ถึง เจ็ด ประตูและที่สำคัญนะฮะสี่นัดหลังสุดนี้ไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวครับ แถมยังเตะในบ้านอีกครับกล้าๆเอาบานิกออสตาวา บุกมาต่ออพอสมควรเลยนะฮะแม้ว่าบานิกออสตาวาจะอยู่ที่ สี่ ก็ตามนะฮะแต่ว่า ก่อนที่โควิดจะมาเนี่ยฮะแพ้มาลาดาโบเลสลาฟคาบ้านนะฮะสองประตูต่อสามครับชั่งน้ำหนักดูแล้วครับนะแม้ว่า เอ็ม เอฟ เค คาวิน่าเป็นบอลขาขึ้นเตะในบ้านกำลังมั่นใจสุดขีดเลยครับ ก็น่าที่จะสานต่อ งาน แล้วก็ความสำเร็จก่อนที่โควิดจะเข้ามานะฮะอ่ะฟันธงว่า เอ็ม เอฟ เค คาวิน่าย้ำอยู่ครับดีไม่ดีพลิกล็อกเล็กๆเสมอได้ด้วยซ้ำครับคู่นี้ชี้ไปที่เจ้าบ้าน เอ็ม เอฟ เค คาวิน่าครับผม